มันงามเด้
มาค่ะ กล้องเปิดไหม เออ ลืมเปิดไมค์ก่อนนะ มา มาหั่นผักด้วยกันนะคะ
น่าจะทำวิดีโอของ
เออ ฝั่งนี้เราก็ทำวิดีโอหั่นผักนะคะ ฝั่งนู้นเขาก็ทำวิดีโอคุยแฟนนะคะ เอาที่สบายใจค่ะ เออ เพราะว่าในช่วงที่เวลาเราไม่มีลูกค้า เขากะสิหั่นผักไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลุงป้านาอา ช่วงนี้จะลงคลิปสักวันละสองสามคลิปนะคะ เอาตามอารมณ์ค่ะ อารมณ์ขยันกับสิลงหลาย อารมณ์ อุ๊ย เจ็บมาถึงมือ อารมณ์บ่ขยันกับสิบ่ลงค่ะ เอาตามที่แบบว่าสบายสบาย อ่า เดือนนี้นะคะ ของทุกๆปีที่ อ่า ร้านเรานะคะ แอนไม่รู้ว่าร้านอื่นจะเป็นหรือเปล่า อ่า เดือน เดือนแรกหลังจาก อ่า คริสต์มาสนะ แขกสิบ่ค่อยหลายค่ะ แขกสิแบบว่ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับทุกๆเดือนนะคะ เออ เป็นแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ที่ร้านค่ะ ฝั่งนู้นเด็กๆเขาก็กำลังหั่นแครอทนะคะ แอนก็สิหั่นผัก ส่วนบ่มีลูกค้าเขาก็สิหั่นผักจั่งซี้ล่ะค่ะ หั่นผักเตรียมผักนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ผักนี่ เตรียมผักออก ผักทางร้านเราจะสั่งมาทุกๆอาทิตย์นะคะ ผักสิมาส่งทุกวัน อ่า อิหยังเกาะ วันมื้ออื่นน่ะนะ วันพุธ เออ แอนทำคลิปวันอังคาร แอนจะไปออกอากาศวันพุธนะคะ อืม เพราะว่าแอนไม่ได้ทำคลิปวันต่อวันค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นคลิป อ่า คลิปวันอังคารไปออกวันพุธ จ้ะ แต่สิบ่ได้ดองคลิปไว้เป็นอาทิตย์เด้อค่ะ แค่ข้ามวันนะคะ แบบว่าเราถ่ายวันนี้ เราก็ไปตัดต่อตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ เออ นี่ค่ะ เท่ากับสิผสมนะคะ ปกติปก อ่า พริกหยวกของเรานี่จะมีอยู่สามสีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นี่รู้สึกว่าสิเหลืออยู่แค่สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ แอนก็สิทำเฉพาะที่มีเราจะไม่ไปซื้อที่ตามท้องตลาดมานะคะ เพราะว่าเขาจะมีราคาแพงค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นปะ หั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ หั่นไว้ เราต้องหั่นด้วยมีดคมนะคะ เพราะสั่นผักเข้าสิซ้ำค่ะ นี่ค่ะ มันจะมาเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็มาจึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ควักไส้ โอ๊ย เก็บว่าควักไส้หนีค่ะ <laughs> ควักไส้ออกนะคะ มองเห็นไหมนี่ค่ะ แบบให้มาแบบนี้นะคะ เอาใส่ของเขาออกนี่ค่ะ แล้วก็เคาะเม็ดออกอย่างนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามาหั่น นี่ค่ะ หั่นนะคะ แล้วแต่เราจะหั่นแบบไหน เราชอบแบบไหน เราหั่นแบบนั้นนะคะ แอนก็สิมาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ตัดสามสี่ สี่ชิ้น แล้วก็เอามาแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ผสมสีเหลืองลงไป นี่อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม ทำง่ายๆค่ะ ทำผักทุกอย่างเราทำด้วยมือนะคะ เห็นไหม
เราก็ใส่
นี่
เราก็ไม่สน
นั่น เห็นไหม สวย
เราก็เป็นเรื่อง
เห็นไหม สวยค่ะ เห็นไหม ฝั่งนู้นเขา เขาเป็นผู้สาวสำน้อยนะคะ เขาก็จะละลีละลิกแบบนี้ละค่ะ คุยไปก็จะหัวเราะไปก็เหมือนกับสมัยเราเป็นสาวๆนะคะ เออ เราก็แอบนินทาเขา เขาฟังมาเราไม่รู้เรื่องค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาใส่แบบนี้นะคะ เป็นจังไดงามบ่มื้อเจ้า งามบ่งามบ่ นี่ เรียบร้อยค่ะ
มีดนิน